สวัสดีจ้าทุกคนตอนนี้ก็มาพบกับแพทตี้ Channel อีกแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ้ามื้อนี้สิพาพี่พาน้องพาทุกคนมากินแกงเห็ดระโงกเด้อพี่น้องจ้ามื้อนี้ไปย่างตลาดมาพอดีว่าได้เห็นเห็นเพิ่นขายอันอันเห็ดระโงกก็เลยซื้อมาแกงพี่น้องจ้าแกงใส่ส้มอีหยังนี่ล่ะใบใหญ่ๆนะพี่น้องแพทก็จำบ่ได้คือกันเบิ่งแหน่พี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่ๆมาเด้อจ้ะเอาข้าวจ้ำเลยพี่น้องอืม อื้อหือสุดยอดเลย แซ่บ อืม อื้อหือ กินกับข้าวร้อนๆพี่น้องอืมน้ำเพียงๆ เข้ากันคัก อืม อืมพี่น้อง เห็ดระโงกนี่แซ่บอีหลี พอดีว่าไปย่างตลาดหัวเดื่อมาพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็น่ารักน่ารักพี่น้องจ๋าเห็นมันก็ทักทายเนาะพี่น้องอืมแพทก็ดีใจเด้พี่น้องจ๋า อืม แซ่บคัก เห็นก็อยากซื้อซอยทุกคนพี่น้อง แต่แต่ว่าแพทก็กินบ่ไหวจั่งซี้นะพี่น้อง อืมแซ่บคัก นี่ใส่ลงไป อืม อืม ไปย่างตลาดมาเมื่อยบ่เมื่อยว่าสิบ่ทันเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งแล้ว ทันตลาดพี่น้องเอ้ย
เธอว่าดังไหมดิ
อืม อืมสู่เบิ่งดู คันถ้ากินลงไปนี่ปักใส่กูแน่นอน เบิ่งเกือบแล้ว
อิหยังวะ เฮ้ยอิหยังปู ฮะ
รีบมาแต่ไสล่ะ นี่มัน
ตะปูนะ
เล็กเล็กเล็ก
เฮ้ย
ปั้นแล้วใส่ปากแล้ว
อยู่เขานะ โอ้
น่าจะเข้ามา
ฮ้อนฮ้อนเลยพี่น้อง
มันเป็นอิหยังมันเป็นเหล็กบ่ เออมันใส่
เข็มหมุดนะคล้ายๆ
โอ้ยที่รักระวังเลย จะยาก
เกือบตายปลาครัวแล้วพี่น้อง อืม แซ่บคักเด้อพี่น้องเอ้ย
อันนี้แคบไปอยู่ในโลกหลัง เบอร์
แม่ปูเปรี้ยวมาเล่นนำ
อยู่ในโลกหลัง จำบ่ได้
สุดยอดเลย อืมข่าอ่อน ข่าอ่อนก็มีหลายหลาย อืม แซ่บคัก เบิ่งนะ มื้อเช้านี่บดอยู่พี่น้อง คือฝนสิตกเนี่ย ยามบัดยามเที่ยงมายังแดดจ่างป่างอยู่ อือหือ กินให้มันสะใจแกงเห็ดระโงก เบิดยามมันก็บ่ได้กินเด้พี่น้องเอ้ย อืมแซ่บคัก อืม บัดโธ่ เสียบคักบ่พี่น้องว่า แกงเห็ดระโงกใส่ทุกอย่างเลย ส้มอิหยังวะที่มันใบใบแบบเอาง่ายเด้อพี่น้องแต่ว่ามัน ส้มแรงอีหลี สุดยอดอีหลีแกงเห็ดระโงกฮ้อนๆกับข้าวยามเที่ยงพี่น้องจ๋าเนาะจ้ะพี่น้อง เอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้แพทก็ต้องขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะจ้ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปในเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าสวัสดีจ้า